หลังยิงในลีกไม่ได้มา สี่ร้อยแปดสิบสอง นาที สะกดชัยชนะไม่เป็น ห้า นัดติด โดนเซาท์แฮมป์ตันตบชนิดรูปเกมน่าเป็นห่วงจัดๆเสียสถิติไม่แพ้ในบ้าน หกสิบเจ็ด นัดที่ค่อยๆสร้างกันมา สาม ปีกว่าให้เบิร์นลี่ ตกรอบ เอฟ เอ คัพโดยน้ำมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จากนำฝูงหนึ่งเดือนเต็มหงหลุดท็อปโฟร์แบบรูดเกา แนวรุกพากันฟอร์มตกจนน่าใจหาย เกมรับแทบไม่เหลือกองหลังอาชีพ นักเตะใหม่อย่างเทียโก อาคันทาร่าไม่เคยได้สัมผัสสามแต้มแรกบนศึกพรีเมียร์ลีก สีหน้ารวมถึงความมั่นใจของเหล่าเดอะเรดหลังจบเกมแต่ละแมตช์เริ่มไม่สู้ดีแล้ว โดยสถานการณ์ทั้งหมดแฟนบอลอย่างเรายัง fail ขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงบรรดาผู้เล่น สตาฟและเยอร์เกนคล็อปเลยครับเกมแพ้นักบุญบอสเครียดหนักถึงขั้นนอนไม่หลับ ผมไม่พูดคุยกับใครแม้แต่ภรรยาตัวเองทั้งๆที่เราก็ไม่ได้โกรธอะไรกันนะคล็อปเราได้เห็นภาพทีเดียวว่ามันย่ำแย่แค่ไหน คือเมื่อทีมฟอร์มตกทุกอย่างมัน down ไปหมดจริงๆยิ่ง สองสาม ซีซั่นหลังหงบินสูงมาตลอดเดอะคอปก็ยิ่งไม่คุ้นชินกับความรู้สึกทำนองนี้ โอเคอาจมีช่วงสะดุดบ้างแต่เท่าที่จำได้เครื่องจักรสีแดงยุคคล็อปไม่เคยเครื่องรวนต่อเนื่องยาวนานอย่างที่เห็นตลอดเดือนมกราครับณวันนั้นหงต้องรีบหาเกมเหวี่ยงโมเมนตัมแล้วพวกเรารอคอยจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะชุบชีวิตลิเวอร์พูลอีกครั้ง คืออาจไม่ต้องชนะหรอกเอาแค่ลุ้นให้มีสกอร์และหยุดสถิติยิงไม่ได้มา สี่ร้อยแปดสิบสอง นาทีก่อนถือเป็นอันใช้ได้ เวลาหมุนรอบมาถึงคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด มกราคมลิเวอร์พูลมีคิวบุกเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่แข่งแย่งท็อปโฟร์โดยตรง การเจอผู้จัดการทีมของแสลงอย่างโจเซ่ มูรินโญ่ด้วยฟอร์มแบบนี้ลุ้นให้จบเกมแบบมีแต้มออกมาก็โอเคแล้ว ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในแมตช์กับไก่เดือยทองดันกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่เดอะเรดกำลังตามหาครับ วันนั้นลิเวอร์พูลกลับมาเล่นในแบบที่คุ้นเคยอีกครั้งเริ่มจากประตูแรกที่มาในจังหวะสำคัญของโรเบโต เฟอร์มิโน ทำเอาคล็อปชูมือขึ้นฟ้าพร้อมเป่าปากโล่งอกเฮือกใหญ่บอสเหมือนได้ปลดปล่อยความกดดันสักทีหลังลูกทีมยิงในลีกไม่ได้มาสี่เกมติด เมื่อสกอร์แรกถูกประเดิมลูก สอง สาม จากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลและซาดิโอมาเน่ก็ไหลตามมาในครึ่งหลัง ไม่นานนักเสียงนกหวีดยาวจากมาร์ตินแอตกินสันดังขึ้นลิเวอร์พูลเอาชนะสเปอร์สามประตูต่อหนึ่งโดยรูปเกมและตัวเลขบนสกอร์บอร์ดเดอะค็อปมีหวังว่าหงแดงทีมเดิมที่เรารู้จักเริ่มกลับมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงให้หลังลิเวอร์พูลมีโปรแกรมกลับมาเยือนลอนดอนอีกครั้ง คราวนี้เป็นคิวของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่กำลังมั่นใจสุดขีด พวกเขาชนะรวดสี่เกมติดและไม่แพ้ใครมาร่วมเดือน แน่นอนว่าแมตช์กับขุนค้อนเป็นบททดสอบเรดแมชชีนอย่างแท้จริงครับ คือเกมก่อนอุตส่าห์คืนฟอร์มเก่งกับสเปอร์ หากวันนี้หงส์รักษาโมเมนตัมแบบนั้นให้ได้ต่อเนื่อง ก็อาจกล่าวได้ว่าพวกเราผ่านพ้นช่วงมรสุมแล้ว และเมื่อถึงเวลาจริงลิเวอร์พูลก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ลอนดอนสเตเดียมกลายเป็นสังเวียนให้เดอะเรดได้ปล่อยของกันเต็มที่ โมซาลาซัดประตูสุด world class ไป สอง เม็ด ชากิรีแอสซิสต์งามๆได้หนึ่งดอก ฟิมิโนออกเล็กเวนาดุม โชว์จังหวะทีมเวิร์กช่วยกันเล่นจนยิงปิดกล่องเอาชนะเวสต์แฮมไป สาม ประตูต่อหนึ่ง นอกจากบรรดานักเตะที่มีชื่อบนสกอร์บอร์ด เกมเมื่อคืนเตียโก้ก็แสดงให้เห็นว่าเขาเริ่มปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เหล่าแนวรับอย่างแนทฟิลิปที่จัดการอันโตนิโอได้อยู่หมัด หรือจะกัปตันเฮนโดในบทบาทกองหลังจำเป็น ที่โดนรองเจมส์แซวว่าเล่นแบบนี้ ระวังโดนจับไปยืนเซนเตอร์ยาวๆนะ เรียกว่าลิเวอร์พูลคัมแบ็กได้ถูกที่ถูกเวลามากๆ พวกเราผ่านจุดย่ำแย่ที่สุดมาแล้ว ฟ้าค่อยๆเปิดแดดค่อยๆจ้าอีกครั้ง สิบเจ็ด เกมที่เหลือใส่เต็มไปทีละนัด เล่นในแบบที่คุ้นเคยไปทีละสเต็ป ฤดูกาลจะจบแบบไหน เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ ถึงตรงนี้นอกจากผลงานในสนามจะกลับมามีชีวิตชีวาแล้ว ข่าวดีอีกเรื่องคือเรากำลังจะได้กองหลังใหม่ หนึ่งถึงสอง คน ช่วงไม่กี่ชั่วโมงสุดท้ายของตลาดนักเตะด้วย ณ เวลาที่ผมเขียนหากไม่มีอะไรผิดพลาดเบนเดวี่จากเปรสตันเสร็จเราแล้วหนึ่ง เหลือดูเยสเลตาซาตัวละครลับอีกคนของมาร์กเซยที่ทีมซื้อขายกำลังดีลกันอยู่ เอาเป็นว่าในสภาวะกองหลังหมดสต็อก จังหวะนี้ใครก็ได้เอามาก่อน และทั้งหมดคงเป็นเช้าวันจันทร์ที่สดใสในรอบหนึ่งเดือนกว่าๆของเด็กหงส์ครับ ทั้งทีมรักกลับมาคืนฟอร์ม แถมกำลังจะได้กองหลังตัวใหม่ นี่สินะ ฟ้าหลังฝนของลิเวอร์พูล